ช่อง วริจนคนว่าวันนี้จะไปดู วิธีปลูก มะขามครับ มะขามแล้วผมก็จะมาดัดเป็นบอนไซแรกโอเคไป แล้วก็จะมาแนะนำวัสดุของการปลูกบอนไซนี่เลย ขวดมะขาม เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมาแล้วนี่ทำให้มันแบบบวมๆหน่อย อันดับแรกก็เปิด แล้วก็ หยิบแล้วก็ตัด คนที่จะทำขั้นตอนนี้ต้อง อยู่ในการดูแล ของ ผู้ปกครองฮะ แล้วก็ คัช ตรงนี้ อันนี้ก็ต่อไป ผมใช้มะขามสองเม็ด ถ้าเป็นชีวิตส่วนอีกสองเม็ดก็จะนี่เลย กระถางนะครับ อันดับแรกนี่ก็
这次
เดี๋ยวก็ขอใส่ในนี้ก่อน
我真的睡着了。
แต่ไอ้ตรงฝาเนี่ยต้อง เจาะรูไว้ ถามว่าทำไมเจาะแล้วพี่เพราะว่า เพราะว่ามันต้อง เอาทำอย่างนี้ เพื่อให้มันรับตามฮะ ตอนมันขึ้นแล้วอะ ตอนมันยังไม่รับก็ อ่ะเดี๋ยวเจาะเสร็จเลย โอเคนะครับวันนี้ก็เจาะเป็นรูอย่างนี้ ถ้าจะให้มันเป็นรูดีๆก็ หาเข็มไม่ก็ทูบอะมา มาซีนงี้ อ่ะเดี๋ยวลืมบอกไปขั้นตอนในการเจาะอย่างนี้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะฮะ ถ้าเด็กจะปลูกต้นไม้นะอ่ะ ขั้นต่อไป นี่ ใส่ขวดเลย ถามว่าทำไมถึงเลือกปลูกมะขามเป็นบอนไซก็ ถ้าไม่เลือกปลูกมะขามมันก็ไม่มีบอนต้นอื่น เราจะเข้าสู่การปลูกบอนไซนะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป ก็ขออนุญาต กรอกดินใส่เลย กรอกดินเสร็จวับตอนกรอกดินเสร็จนะไปโอเคครับท่านผู้ชมผมขอดินใส่ประมาณนี้ แล้วกันอ่ะอันดับแรกมัดฝา ไม่ต้องมัดฝาไม่ต้องแน่นมาก โอเคแดงอยู่แล้วต่อไปก็ มามะขาม ก็ใส่กันได้เลย โอเคเมื่อกี้ปรับกล้อง นี้ผมจะใส่สองเม็ดนะฮะ พอมันมีสี่เม็ดโอเคต่อไปนี่ หลังจากเราทำนี้เสร็จแล้วเราก็ เอาเนี่ยออกก่อนแล้วก็ เทน้ำใส่ตามพอสมควร
我真的睡着了。
ใส่น้ำ เดี๋ยวผมไปเติมอีก โอเค เมื่อกี้ไปเอาน้ำมาเพิ่มนะฮะ เมื่อกี้ไปเอาน้ำมาเพิ่มแล้ว ใส่เข้าไประดับนี้ ขวดถืออยู่นี่ พอดีกับตัวเขาเลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในช่องวารีโดนครัวบ้าน และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคลิปนี้ไปก่อนไปคลิปหน้าไปแล้วครับ เฮ้ย